ผม เป็นหนึ่งใน สมาชิกที่ขอสงวนคำแปรยติพร้อมกับเพื่อนสมาชิกพรรคประชาชาติอภิปรายสนับสนุน เหตุผลของกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ในมาตรา สิบสาม ที่ได้สงวนคำแปรยติไว้ในมาตรา สี่สิบเอ็ด ท่านประธานครับ ก็คือในส่วนของมาตรา สี่สิบเอ็ด มาตรา สี่สิบเอ็ด ตอนท้ายนี่นะครับก็คือไม่ได้กล่าวถึงว่าไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนักเรียนนักศึกษาซึ่งได้รับอนุมัติให้กู้ยืมเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาต้องทำสัญญากู้ยืมเงินกับกองทุนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กองทุนกำหนดที่ผมได้สงวนคำแปรยติไว้ก็จะมีตอนท้ายเพิ่มเติมตอนท้ายว่า โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันการชำระหนี้เงินคืนกองทุน ผมมีประสบการณ์ในพื้นที่โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะครับเมื่อมีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาสมัยท่านประธานเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ท่านทราบไหมครับว่าโอกาสได้รับการศึกษาแต่ปัญหาตามมากับกองทุนกู้ยืมโดยเฉพาะผู้ค้ำประกันพี่น้องในชนบทหาผู้ค้ำประกันยากมากลูกศิษย์มาขอให้ คุณครูค้ำประกันหนี้กยศต้องเซ็นค้ำประกันให้กับลูกศิษย์เพื่อต้องการเรียนระดับอุดมศึกษาด้วยความเต็มใจเพื่อจะให้ลูกศิษย์ได้รับการศึกษาที่สูงขึ้นครูบางคนครูบางท่าน เซ็นค้ำประกันลูกศิษย์หลายสิบราย สุดท้าย ลูกศิษย์จบมาด้วยความภาคภูมิใจว่าลูกศิษย์ของตัวเองมีการศึกษาระดับที่สูงขึ้นแต่ตัวเองในฐานะที่เป็นอาจารย์ค้ำประกันลูกศิษย์ต้องกลับมาถูกฟ้องเป็นผู้ค้ำประกันหรือลูกหนี้ร่วมต้องรับผิดร่วมกับลูกศิษย์ เพราะลูกศิษย์ไม่มีงานทำ บางครั้ง ญาติพี่น้องมองหน้ากันไม่ติดเพราะค้ำประกันหนี้กยศ แม้ไม่มีผู้ค้ำประกันก็ไม่ได้ทำให้กองทุนกยศล่มสลาย แต่ในทางกลับกันกยศต้องวางตัวไม่ใช่เป็นสถาบันการเงินมุ่งหาผลกำไรผมจึงเห็นว่าการที่ไม่มีผู้ค้ำประกันต่อไปในอนาคต มันจะเป็นประโยชน์และเปิดโอกาสให้รุ่นน้อง ได้มีโอกาสกู้ยืมเงินกยศมากขึ้นและก็จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างพี่น้องหรือเสียความรู้สึกระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ที่ค้ำประกันหนี้กยศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของวรรคสองมาตรา สี่สิบเอ็ด ผมให้ยกเลิกทั้งหมดมันแสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการศึกษาผมจึงไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการระบุมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสองก็เลยอยากฟังคำชี้แจงจากกรรมาธิการเสียงข้างมากท่านมีเหตุผลใดที่ให้การกู้ยืมเพื่อการศึกษายังมีผู้ค้ำประกันและท่านมีเหตุผลใดที่ได้บัญญัติในวรรคสองของมาตรา สี่สิบเอ็ด ให้คนที่ กำลังจะศึกษาปริญญาโท ให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการในการที่จะกำหนดเงื่อนไขการค้ำประกันกยศ.
คุณกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสี่นราธิวาส ประกอบด้วยอำเภอบาเจาะอำเภอยี่งออำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ ท่านประธานครับ ผม เป็นหนึ่งใน สมาชิกที่ขอสงวนคำแปรยติ พร้อมกับเพื่อนสมาชิกพรรคประชาชาติ อีก สามสี่ ท่านในมาตรานี้ก็คือท่านสุกาโนมัทา ท่านสมมุติเบญจลักษ์ ท่านอับดุลอายีสาแมง และท่านกูเฮงยาวอฮัสซัน แต่เนื่องจาก ประเด็นของการสงวนคำแปรยติมีลักษณะเหตุผลเดียวกัน ผมจึงขอเป็นตัวแทนของพรรคประชาชาติที่ได้สงวนคำแปรยติ อภิปรายสนับสนุน เหตุผลของกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ในมาตรา สิบสาม ที่ได้สงวนคำแปรยติไว้ในมาตรา สี่สิบเอ็ด ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ที่ได้อภิปรายก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องและเพื่อนสมาชิกท่านอื่น ประเด็นสำคัญนะครับที่ผมขอสงวนคำแปรยติไว้เห็นต่างกับกรรมาธิการเสียงข้างมาก ก็คือในส่วนของมาตรา สี่สิบเอ็ด ตัวร่างเดิมของคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากในมาตรา สี่สิบเอ็ด ตอนท้ายนี่นะครับ ก็คือไม่ได้กล่าวถึงว่าไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน กล่าวคือได้ร่างมีบัญญัติไว้ว่ามาตรา สี่สิบเอ็ด นักเรียน นักศึกษาซึ่งได้รับอนุมัติให้กู้ยืมเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาต้องทำสัญญากู้ยืมเงินกับกองทุนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กองทุนกำหนด แต่ในส่วนของ ที่ผมได้สงวนคำแปรยติไว้ก็จะมีตอนท้ายเพิ่มเติมตอนท้ายว่า โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันการชำระหนี้เงินคืนกองทุน ท่านประธานครับ กฎหมายกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา มีมานานแล้ว แต่แน่นอนที่สุดครับกฎหมายทุกฉบับเมื่อมีการนำมาใช้ บทเรียนประสบการณ์ หลายๆอย่างเราต้องหันมามอง และก็ต้องเป็นการตรากฎหมายที่ไม่ได้อยู่บนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก หากนำมาใช้บังคับแล้ว มีปัญหาหรือประสบความเดือดร้อนกับผู้อื่นหรือพี่น้องประชาชน มันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องดำเนินการแก้ไข ในส่วนของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็เช่นกันครับท่านประธานครับ ผมมีประสบการณ์ในพื้นที่โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะครับ การศึกษาต่ำผมพูดมาตลอดในสภาแห่งนี้ ว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้การศึกษาต่ำที่สุด สมัยผมนะครับ เรียนรามคำแหงทั้งตำบลมีสามมีสามคนเท่านั้นเอง ในสมัยนั้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดยังไม่มีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา เมื่อมีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาสมัยท่านประธานเป็นนายกรัฐมนตรี เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมเข้ารับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาโดยใช้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันนี้ เป็นร้อยคนครับจากสามคนในหมู่บ้านที่มาเรียนที่กรุงเทพระดับอุดมศึกษา แต่ท่านทราบไหมครับว่า โอกาสได้รับการศึกษาแต่ปัญหาตามมากับกองทุนกู้ยืมโดยเฉพาะผู้ค้ำประกัน พี่น้องในชนบทหาผู้ค้ำประกันยากมาก ผมเป็นลูกครู พอรู้เรื่องเกี่ยวกับ ครูกับลูกศิษย์ ลูกศิษย์มาขอให้ คุณครูค้ำประกันหนี้กยศ ครูบาอาจารย์ผอ.โรงเรียนครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่ในสมัยก่อน ต้องเซ็นค้ำประกันให้กับลูกศิษย์เพื่อต้องการเรียนระดับอุดมศึกษาด้วยความเต็มใจเพื่อจะให้ลูกศิษย์ได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น แต่ท้ายที่สุดครับท่านประธานครับ ครูบางคนครูบางท่าน เซ็นค้ำประกันลูกศิษย์หลายสิบราย สุดท้าย ลูกศิษย์จบมาด้วยความภาคภูมิใจว่าลูกศิษย์ของตัวเอง มีการศึกษาระดับที่สูงขึ้น แต่ตัวเองในฐานะที่เป็นอาจารย์ค้ำประกันลูกศิษย์ ต้องกลับมาถูกฟ้องเป็นผู้ค้ำประกันหรือลูกหนี้ร่วมต้องรับผิดร่วมกับลูกศิษย์ เพราะลูกศิษย์ไม่มีงานทำเกิดปัญหาสังคมในหลายๆพื้นที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บางครั้ง ญาติพี่น้องมองหน้ากันไม่ติดเพราะค้ำประกันหนี้กยศ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมมีข้อมูลหลายๆอย่างที่ท่านเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลได้ได้อภิปรายก่อนหน้านี้ว่า แม้ไม่มีผู้ค้ำประกันก็ไม่ได้ทำให้กองทุนกยศล่มสลาย แต่ในทางกลับกันกยศต้องวางตัวไม่ใช่เป็นสถาบันการเงินมุ่งหาผลกำไร ผมจึงเห็นว่าการที่ไม่มีผู้ค้ำประกันต่อไปในอนาคต มันจะเป็นประโยชน์และเปิดโอกาสให้ รุ่นน้อง ได้มีโอกาสกู้ยืมเงินกยศมากขึ้นและก็จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างพี่น้องหรือเสียความรู้สึกระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ที่ค้ำประกันหนี้กยศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของวรรคสองมาตรา สี่สิบเอ็ด ผมให้ยกเลิกทั้งหมด เหมือนที่ท่านพันตำรวจทวีสอดส่องได้อภิปรายเมื่อสักครู่ ว่าการไปกำหนดเฉพาะระบุเฉพาะปริญญาตรีต้องหาผู้ค้ำนั้น มันแสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการศึกษารัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสี่ วรรคหก ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยไม่จำกัดถึงระดับการศึกษาระดับใด ผมจึงไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการระบุมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสอง ก็เลยอยากฟังคำชี้แจงจากกรรมาธิการเสียงข้างมากว่าท่านมีเหตุผลใดที่ให้การกู้ยืมเพื่อการศึกษายังมีผู้ค้ำประกันและท่านมีเหตุผลใดที่ได้บัญญัติในวรรคสองของมาตรา สี่สิบเอ็ด ให้คนที่ กำลังจะศึกษาปริญญาโท ให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการในการที่จะกำหนดเงื่อนไขการค้ำประกันกยศขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไป